สรุปบทที่1 ถึง 7ในรายวิชาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน รหัสวิชา 0045001 เศษ2เสนออาจารย์มัณฑนา นครเรียบจัดทำโดยนายพชรพล ภูเขียวครับ บทที่1นะครับความรู้เกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทยนะครับ บทนำนะครับ ผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาและความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ในบทนี้กล่าวถึง ผ้าทอในแต่ละภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ครับ ผ้าทอภาคเหนือนะครับ ผ้าที่ทอบริเวณภาคเหนือหรือล้านนาปัจจุบันคือ บริเวณภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน จนถึงดินแดนบางส่วนของประเทศนะครับ พม่า ประเทศจีน และประเทศลาว ผ้าทอพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ผ้าไทยยวน ผ้าไทลื้อ ผ้าของกลุ่มชนทั้งสองได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน เครื่องบูชาตามความเชื่อที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ผ้านุ่งห่มผู้หญิงของกลุ่มไทยยวนและไทลื้อมีส่วนประกอบคล้ายคลึงกันแบ่งเป็น3ส่วนได้แก่ หัวซิ่น ตีนซิ่น และตัวซิ่น รูปแบบของซิ่นจะแตกต่างกันตามความนิยมของแต่ละกลุ่ม เช่น ชาวไทลื้อบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน โดยเฉพาะกลุ่มไทลื้อจังหวัดน่าน มีแบบแผนการทอผ้าซิ่นและสร้างลวดลายที่สำคัญ3ประเภท คือ ลวดลายลายล้วนหรือเกาะ ลายเก็บมุก ลายคาดการณ์ ผ้าทอภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ 18 จังหวัด ประกอบด้วยกลุ่มชนพันธุ์ต่างๆ มากกว่า 20 ชาติพันธุ์ ผ้าทอพื้นบ้านอีสานที่รู้จักกันดีทำกันมาตั้งแต่โบราณนั้นมี2ชนิดคือ ผ้าทอที่ทอจากใยไหมและฝ้าย ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสานลาวภูไทเขมรที่รู้จักกันทั่ว อาทิเช่น ผ้ากาบบัว ผ้าหางกระรอก ผ้าโฮสไลด์ ผ้าโฮเปาะ ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสานไทยลาวภูไทเขมรที่รู้จักกันทั่วคือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าจก ผ้าพื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น และบริเวณอำเภอบ้านขวาง จังหวัดชัยภูมิ มีการทอผ้ามัดหมี่กันอย่างแพร่หลาย ผ้ามัดหมี่เป็นผ้าที่ทอให้เกิดลวดลายด้วยความมัดย้อม การมัดหมี่หรือการมัดย้อมจะยากง่ายต่างกันขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของลวดลายและสีที่ต้องการ ผ้าขิดเป็นผ้าที่ลวดลายใช้แผ่นแบบบางปาดโค้งให้ปาดเหลี่ยมแหลม ด้านหนึ่งสะกิดเส้นเครือเพื่อเก็บขึ้นรูปตามรู ผ้าทอภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีทั้งหมด 22 จังหวัด ผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลางส่วนมากเป็นกลุ่มชนพันธุ์ไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในถิ่นต่างๆ ได้แก่กลุ่มไทยพวน ไทยยวน ไทยดำ เป็นต้น กลุ่มชนชาติไทยลาว เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคกลางโดยสาเหตุทางการเมืองในอดีต ตัวอย่างกลุ่มไทยยวน ไทยพวน ไทยดำ ยกตัวอย่างผ้าทอภาคกลางได้แก่ ผ้าลับแล ผ้าซิ่นตีนจกบ้านไร่ ผ้าซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยว ผ้าทอภาคใต้นะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์บริเวณภาคใต้ทั้งด้านตะวันออกและตะวันตก รวมเรียกว่าหัวเมืองปักใหญ่ และต่อมาในรัชกาลที่สองได้ทรงปฏิรูปการปกครองหัวเมืองต่างๆ และกระจายหัวเมืองมาเป็นมณฑลได้แก่ มณฑลภูเก็ต มณฑลชุมพร มณฑลนครราชสีมา และมณฑลปัตตานีนะครับ ยกตัวอย่างผ้าทอภาคใต้นะครับ ผ้ายกเมืองนคร ผ้าทอนางหมื่นศรี ผ้าพุ่มเรียง บทที่2นะครับ ความรู้เกี่ยวกับผ้าทออีสาน ชาติพันธุ์ในผ้าทออีสาน คำว่าชาติพันธุ์และชาติพันธุ์วิทยาเป็นคำใหม่ในภาษาไทย การทำความเข้าใจเรื่องชาติพันธุ์จำเป็นต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับเรื่องชาติพันธุ์และสัญชาติ อาจเปรียบเทียบเชื้อชาติ สัญชาติ และชาติพันธุ์ กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ นิกรอยด์ มองโกลอยด์ คอเคซอยด์ ออสเตรลอยด์ โพลินีเซียน วิธีทอผ้านะครับ อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอคือเครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสานเรียกกันว่า กี่หรือหูก ภาคใต้เรียกว่าเก กี่หรือหูกพัฒนาขึ้นมาจากหลักการเบื้องต้นที่ต้องการให้มีการขัดลายกันระหว่างด้ายเส้นยื่นกับด้ายเส้นพุ่ง เป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะให้เกิดผืนผ้าขึ้น ประเภทของวัตถุดิบและกรรมวิธีการทอผ้านะครับ วัตถุดิบในการทอผ้าและผ้าทอที่แบ่งตามวัตถุดิบได้แก่ ผ้าฝ้ายและผ้าไหม ผ้าทอที่แบ่งการกรรมวิธีในการทอซึ่งมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามลวดลายที่เกิดจากการทอผ้า เช่น ผ้าสไบ ผ้าตีนจก ผ้ามัดหมี่ ผ้าแพรวา บทที่3 ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทอแต่ละจังหวัดในอีสานตอนบน ผ้าทอเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในแต่ละจังหวัด มีประวัติที่มาของการผสมผสานภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ผ่านผืนผ้าที่มีความหลากหลายของผ้าแบ่งตามกรรมวิธีการผลิต บ้างก็เป็น ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิดหรือผ้าลายขิด ผ้าจกหรือลายจก ผ้าแพรวา เป็นต้น ผ้าทอประจำจังหวัดบึงกาฬ ผ้าลายหมากเบ็ง จังหวัดเลย ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย จังหวัดหนองคาย ผ้าลายนาคใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ผ้าลายแก้วมุกดา จังหวัดหนองบัวลำภู ผ้าลายขิดสลับหมี่ จังหวัดอุดรธานี ผ้าขิดไหมลายก้นหอย จังหวัดนครพนม ผ้ามุก บทที่ 4 ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาทอผ้าอีสานตอนกลาง วัฒนธรรมการทอผ้าของคนอีสานได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสานในปัจจุบัน แต่ละกลุ่มชนมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยในอีสานเหนือเป็นแหล่งทอผ้าฝ้าย ได้แก่ ผ้าขิด อีสานกลางเป็นแหล่งทอผ้าไหม ได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าหางกระรอก เป็นต้น ความสำคัญของภูมิภาคการทอผ้าอีสานตอนกลาง การทอผ้าที่สำคัญของอีสานคือการทอผ้าเพื่อใช้ในการนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน มีความสัมพันธ์กับประเพณีความเชื่อในการดำรงชีวิต รูปแบบและภูมิปัญญาทอผ้าอีสานตอนกลาง ลักษณะเด่นแบบภูมิปัญญาของผ้าอีสานได้แก่ ลวดลายบนผืนผ้า ลายผ้าอีสานตามการทอตั้งแต่สมัยดั้งเดิมในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มีลวดลายคล้ายคลึงกัน ได้แก่ ผ้าขิดและผ้ามัดหมี่ ผ้าลวดลายประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวานาค12แขน ขอนแก่น ผ้าลายแคนแก่นคูน จังหวัดมหาสารคาม ผ้าลายสร้อยดอกหมาก จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมลายสาเกต บทที่ 5 ประวัติและความเป็นมาและภูมิปัญญาทอผ้าอีสานตอนล่าง ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 ลวดลายประจำจังหวัดนครราชสีมา ผ้าหางกระรอกสีแสด ประจำจังหวัดชัยภูมิ ผ้าลายมัดหมี่ขันขอนารี จังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าหางกระรอกคู่ จังหวัดสุรินทร์ ผ้าลายโฮ้ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ได้แก่ จังหวัดอุดรธานี ผ้าบัวกาบ จังหวัดศรีสะเกษ ผ้าสีลาวายกดอกลายลูกแก้ว จังหวัดยโสธร ผ้าลายยศสุธร จังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ บทที่ 6 การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ กระบวนการทำสี การย้อมสีผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์มีการนำสีที่มาใช้โดยการจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีพืช สีสัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้นั้นก็เป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่ย้อมสีธรรมชาติได้สวยต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ตัวอย่างของเส้นใยจากพืช อาทิ ฝ้าย ลินิน กัญชง ป่าน ส่วนตัวอย่างของเส้นใยจากสัตว์ เส้นไหม ขนสัตว์ ซึ่งก่อนที่จะทำการย้อมสีได้นั้นจำเป็นต้องมีการเตรียมเส้นใยก่อน สีย้อมธรรมชาติ สีย้อมธรรมชาติได้จากพืชหลายชนิด หรืออาจจากได้สัตว์ โดยมากจะเป็นสีพืช ซึ่งใช้เปลือก แก่น ราก หัวหรือเหง้า ดอก ใบ ผล และเมล็ด และได้จากครั่ง ซึ่งได้จากสัตว์ที่เลี้ยงโดยวิธีปล่อยตามต้นจามจุรีหรือพุทรา 3. กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติ มี 3 วิธี ได้แก่ การย้อมสีโดยตรง การย้อมสีโดยใช้สารช่วยติดสี การย้อมแบบการก่อหม้อ บทที่ 7 การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีย้อมผ้าแบ่งเป็นออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ สีย้อมผ้าธรรมชาติ เป็นสีย้อมที่มาจากแหล่งธรรมชาติโดยเฉพาะพืชและสัตว์ สีย้อมที่มาจากพืชประกอบ เช่น ลำต้น ส่วนดอก ส่วนที่เป็นเปลือก ส่วนที่เป็นใบ เป็นต้น ตัวอย่างเช่น สีดำจากลูกมะเกลือ สีน้ำเงินจากต้นคราม สีเหลืองจากไม้โอ๊ก สีแสดจากดอกกำนี สีแดงจากดอกรากต้นเข็ม ส่วนสีย้อมที่มาจากสัตว์ เช่น สีม่วงแดงของครั่ง สีม่วงจากหอยสังข์ เป็นต้น 2. สีย้อมสังเคราะห์ เป็นสีย้อมที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมี ขอขอบคุณครับ